สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมา ห้างสรรพสินค้า Jamuna Future Park นะทุกคน Jamuna Future Park ไม่รู้พูดผิดหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะ เพราะว่าห้างเพิ่งเปิด ห้างเปิด สิบเอ็ดโมงเช้านะทุกคน มารอ สิบสาม นาทีนะ ห้างเพิ่งเปิดไม่นานเลยนะทุกคน นี่เห็นไหม ว้าว ห้างใหญ่อยู่นะ ครั้งที่แล้วก็มารีวิวทีนึงแล้ว แต่ว่าถ่ายไม่หมดนะทุกคน คนเยอะอยู่นะ ห้างเพิ่งเปิดเลยนะทุกคนมาเนี่ยยังไม่มี ยังคนยังน้อยอยู่เลย นี่ร้านขาย เสื้อผ้าเด็กสวยๆทั้งนั้นเลยชุดนี้น่ารัก มีแต่ร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน นี่ ร้านใหญ่มาก นี่เสื้อประจำ ประจำชาตินะ เป็นชุดประจำชาตินะทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลย ห้างนี้มา มาเที่ยวบังกลาเทศมาหลายครั้งแล้วนะทุกคน แต่ว่าเดินไม่ทั่วนะ เพราะเป็นห้างใหญ่มาก นี่มีลิฟต์แก้วด้วย ร้านแบรนด์ดังๆเต็มเลยนะทุกคน แบรนด์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปดู ร้านบางร้านเพิ่งเปิดไฟเลยนะทุกคน เพิ่งมา มาเร็วมากอะ่ะ นี่เสื้อผู้ชาย ฮะ We we นี่ Yeah, I take a video.
Want me to sit here with you?
We go together. We walk together. โอ้ เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน ร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ แต่ร้านยังเปิด ไม่ทุกร้านนะทุกคน เพราะว่า เพราะว่า ยังเช้าอยู่ นี่ นี่เนาะ ทูเพจทูเพจ we walk to page นะ โอ้มีสูท สูทเยอะเลยทุกคน ร้านสูทสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ สั่งตัดได้ด้วยนะ โอ้ชุดนี้สวยมากทุกคน อืม น่ารัก นี่ชุดประจำชาติก็สวยมากเลยนะทุกคนดูดิ อืมลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย อืม ชุดนี้ก็น่ารักอ่ะ เซ็กซี่มาก นี่ชุดนี้ก็สวยทุกคน ที่ร้านขาย พวกแชมพูแฟ้บสบู่ยาสีฟัน อันนี้ก็ชุดประจำชาติของเขานะทุกคน ร้านในนี้มีแต่ร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ เจ รอรอลิฟต์อยู่รอลิฟต์ เวทลิฟต์อ่า โอเคล่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะทุกคน อือหือ โอเค I think I think something that's the
I've seen one more is yeah.
เหรอ
Um,
อืม
yeah, D I Y shop, but never never know where it is.
Never open.
It is on the side.
เดินมั่วซั่วมากทุกคน เดินจะหลงหลงหน่อยนะ
Side.
โอ้นี่ยีนเต็มเลยทุกคนเห็นไหม ยีนเยอะมาก ร้านขายยีนเต็มเลยยีน เสื้อผ้าเด็กส่วนใหญ่จะเป็นชุดประจำชาติเยอะมากทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลยนะ อืม ชุดนี้น่ารักมากทุกคนเห็นไหม สวยมากเลย โอ้คนเยอะมากเลยอ่ะ คนเริ่มเยอะละ
We try to go downstairs.
Yes yes
I know you
โอเค
Because this is the way out, that's the way out there now that it's rain, rain, rain.
Outside เหรอ โอเค คนเริ่มเยอะแล้วนะทุกคน เมื่อกี้ตอนมาคนน้อย ตอนนี้คนเริ่ม เข้ามาเยอะละ ช่วงช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงถือศีลอดของชาวบังกลาเทศนะ คนค่อนข้างจะเยอะนิดนึง เดี๋ยวเราจะลงไปชั้นล่างกันนะทุกคน จะเดินสเปะสปะมากเลย โอ้นี่ชั้นล่างสุดนะทุกคน ชั้นล่างสุดของห้าง Jamuna Future Park นะ
Downstairs.
อ๋อ โอเค โอ้นี่ชั้นล่างของห้าง Jamuna Future Park นะทุกคน โอ้โห ไม่เคยเดินลงมาเลยอ่ะ ว้าว เต็มเลยทุกคน ใครมาปูชานนี่ มาซื้อได้นะ อยู่ชั้นล่างของห้าง Jamuna Future Park นะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน ว้าว มีหลายอย่างเลยอ่ะ มีหลายแบบ ส่วนใหญ่จะผลิตที่บังกลาเทศนะทุกคน ราคาจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ดูดิ สวยมาก อืม สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน ว้าว นี่ทุกคนดู ร้านใหญ่นะ ร้านใหญ่มากทุกคน อืม มีที่ครอบครอบอาหารด้วยอ่ะทุกคนดูสิ ออกแบบได้สวยมาก อืม โหร้านใหญ่มากทุกคนดูสิ เต็มเลย ว้าว อันนี้ขายพรมนะทุกคน Can I take a video? Okay, thank you. อ๋อ เขาอนุญาตให้ถ่ายรูปด้วยอ่ะ นี่ ว้าว อันนี้เป็นโทรศัพท์สมัยโบราณนะทุกคนดูสิ สวยมากอ่ะ ว้าว สวยมากทุกคน นี่พาเข้ามาดูข้างในเลย ช้อนมีหลายอย่างเลยทุกคน มีหม้อ มีหลายอย่างเลย โอเค อืม นาฬิกาสวยมากทุกคน มีดีไซน์เต็มเลยอะ สวยมาก มีหลายแบบเลย ขายโคมด้วย ร้านใหญ่นะทุกคน อยู่ที่ Jamuna Future Park นะ ถ้าใครจะมาก็มาซื้อได้นะทุกคน อยู่ที่ชั้นล่างของห้าง Jamuna Future Park นะทุกคน ว้าว แก้วสวยมากทุกคน ว้าว ดีไซน์สวยมากอะ นี่เก้าสิบ โห เข้ามาถ่ายวิดีโอนี่ พอดี หมด โห น่ารักมากอะทุกคนดูดิ นั่นนะ น่ารักมากอะ จับเบาๆ เดี๋ยวทำของเขาแตก ดูดิทุกคนเยอะมากอะ ว้าว ว้าว ร้านใหญ่มากอะ ว้าว ดูดิ Big shop อะ very big shop อะ มาปะ เดี๋ยว thank you <laughs> ไปเดี๋ยวเราเราไปดูกันอีกว่ามีอะไรมั่งโหร้านใหญ่มากทุกคน เห็นนะ อืม ร้านใหญ่มาก อันนี้อุปกรณ์ เทานะ ป่ะเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันอีก โหเยอะแยะเลยทุกคนดูสิป่ะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน อ่า ฮะ โอเคป่ะ เนาะ good good good.